สวัสดีค่ะเปิ้ลอยู่ที่ร้านไทยอรุณรังนกนะคะ สาขาที่ 1 ทำเลตลาดใหม่หาดใหญ่ค่ะ วันนี้มารีวิวหน้างานการส่งน่ารักน่ารักให้ฟังนะคะ ลูกค้าปลายทางเป็นคุณอานะคะ ที่มีอายุหน่อยนะคะ คุณอาโทรมานะคะ แล้วบอกว่าช่วยจดที่อยู่หน่อยนะ แล้วก็ส่งให้คุณอาหน่อย เลยบอกว่าได้แต่ทางบริษัทเป็นระบบโอนนะคะ คุณอาก็อึ้งไปนิดนึงแล้วบอกว่าอาโอนไม่เป็น แล้วลูกอะไม่ให้โอนแบบนี้ค่ะ และเราก็บอกว่าขอโทษนะคะคือทางร้านไม่มีระบบปลายทางจริงๆ แต่หน้างานของหนูที่คุณอาเห็นนะคะ เป็นการทำงานผ่านระบบโอนตรงเข้าบริษัทเท่านั้นนะคะ เรามีหน้าร้านที่ชัดเจน มีหน้างานที่อัปเดตทุกวันนะคะ แล้วมีน้องๆสตาฟหน้างานที่มีประสบการณ์นะคะ ทุกอย่างเป็นภาพจริงไม่มี AI นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าคุณอาถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวไว้รบกวนคุณอาสะดวกคุณอาบอกว่าเดี๋ยวให้ลูกโอนตอนเย็น แล้วตอนเย็นลูกของคุณอาก็โทรมาแล้วโอนเงินให้กับเราเรียบร้อยค่ะ แล้ววันนี้เราก็จัดส่งสินค้าให้คุณอาปลายทางชลบุรีรอรับได้เลย โดยสินค้า1ลังนะคะ เป็นเครื่องดื่มรังนกขวดใหญ่ 24 ขวดสูตรหวานน้อยเลยค่ะ ดื่มได้ทุกวันแล้วก็สามารถที่จะสั่งในการนำไปขายต่อ หรือว่านำไปใช้ในโอกาสต่างๆ เยี่ยมไข้ถวายพระหรือไว้ทานเองก็ดี สนใจสอบถามไทยอรุณรังนกได้เลยนะคะ